เริ่มแห่โยลุงพันลุงพัน
ลุงพันลุงพันไข่พ่วง
ไขควงหน่อย อันเน็บเน็บไปในส่งเลย
ว่างไว้ที่หลังรถ
ครับกัปตันก็ เดี๋ยวก็ลงมานะครับผม
กัปตันนี่ยังไงกัปตัน ฮะ
ประกบเลยกัปตัน
เลยเนี่ยดูดูเพื่อนเพื่อนเขาสิ
ประกบ ประกบแอดมินนะ
ลงมาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแทน
ประกบแอดมินเลยกัปตัน
ประกบแอดมินอย่างเดียวเลยอะ ภาพนี้ออกไปทั่วโลกครับผม กัปตันประกบแอดมินอย่างเดียวเลยนะครับผมเนาะ
จองอีก
ยางนูยาง
บริการเด้อรถก็มีกี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไม่นุกขึ้นขึ้นขึ้นไป
กัปตันนี่พูดไว้แต่เมื่อคืนนะ
อ๋อ ว่าอะไร
ลืมเหรอ แซ่บไหม
แซ่บปะ
แซ่บ มันกลมๆอร่อยนะกาแฟอร่อย
แอบหน่อยให้ให้รถบีเอ็มนำ
ให้บีเอ็ม
เพราะว่าเราไม่รู้จักทาง
เด็ก รถติดเลยเนี่ยเขาก็ล้อเขา เจ้ากับพี่หนิง
อ่า พอแล้วครับพอแล้วครับ แอบแอบนะป๋า แอบให้บีเอ็มมันออกก่อน
เจ้าเดี๋ยว
คือว่าแอบเขาไส้วะมันเนี่ย เอาน้ำเลยค่ะนะ
ยังแห่โบราณยังเปิด
รถแห่คือว่าเปิดเพลงมา
โอ้ยเขาบอกไม่ทาหมดแล้ว
เอาบ่
ยังผมมา ไม่
ขี่ไปหารถแห่ปะ ขี่ไม่เร็วหรอก เออนั่งได้นั่งได้เออ โนเซ็ตนะจังน้อยเออ
นี่ละตรงนี้ละเสียดรถ อันนี้ของลุง
เดี๋ยวนั่งข้างล่าง ใจเย็นนั่งนี่ไหม
ยังยังผมเดินเอา เริ่มเริ่มขยับมาแล้วครับเราเราต้องไปนะเราต้องไปนะ
นี่มี
เพราะว่ารถเราอยู่หน้า
สามคันนะคะมาแล้ว
สี่คันข้างใน ก็ขบวนก็เริ่มตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขยับไปที่รถแห่เนาะอยู่ตรงในบ้านนะครับ รถเราอยู่ข้างหน้าเราต้องไปก่อนนะ
ไปก่อนเลย
ไม่ มันบอกไปก่อนกับแอบแอบไปเขาไปก่อนดิ จับคนไหมขับรถมา
นี่ครับขบวนก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ
วางไว้ก่อนเดี๋ยวถุงก็ได้มี
ระหว่างที่ผ่านสวนยางนะครับ หลังวัด
เอาเน็บเน็บเน็บไป
มันลงไปจบกี่อย่างมาปะ
ก็บ้าง
นี่นี่นี่
ว่างไปกันแน่โทรศัพท์
เอา
เป็นเขา
นี่ครับ
ไปจบซอยเขา
YouTube เราก็เหลือเยอะอยู่นะในวัดน่าจะเอารถกันออกมา
ล่างเขาได้กระบอก ป้าจอด
แบงค์พันติดโห
ห่วย
อ๋อโน่ไป
ปักต้นยางแล้ว
ต้นยางเขาเป็นต้นละแสน
ข้างหน้า ข้างหน้ายังมีสวนทุเรียนนะใช่ไหมโน่
แมนเดสวนทุเรียนไปเฮากะ เงาะกำลังแดงๆไหม
ตอนนี้เรากำลังจะ
บรรยากาศ
เคลื่อนผ่านสวนทุเรียน อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด อันนี้เงาะ โอ้ทุเรียนเต็มต้นเลยกับตันเนี่ย
โอ้ลูกดกมากเลยดูสิทุเรียนเต็มต้นเลย
นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้
ต้นอ๋อต้นนี้เนาะ
บ้านหน่วยงานก่อนเลย
โอ้
โอ้ทุเรียน
สดสดนะครับนี่สดสด
นี่นี่ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
จะหน่วยงามๆไหม
อันนี้แค่
แดงๆนะเงาะนะ
เป็นแต่หัวลูกนี่นะเด็ก
บอกเขา เลี้ยงงามเลี้ยงจริง
ๆเราก็ไปไกลแล้ว
โอ้
ไอ้เพิ่นเล่นซอยอยู่นี่เด้ออีพวกห้ำใหญ่เอ้ย
โอ้ยนายเกมอยู่
โอ้เดินมาโอ้
อะไรบุญจะหล่นครับ
ลุงจับไว้อยู่ลุงจับไว้
หลังมาได้กระปุกลงมาเนี่ย
อัน
เผื่อใบพันปลิว
มองเด้ออันสูงๆนะ
นี่ต้นนี้น้อยๆไหม
จะปลิวไหมเนี่ย
รักเมียอย่าว่าเมีย เพราะว่าเมียไม่ให้ว่า
เอามะนาว
ลุงกอดไว้อยู่ลุงกอดไว้อยู่
ครับดูอยู่ครับ ครับครับผมครับ
โอ้ใครเดินมาคิดผิดแล้วเนี่ย
ไปซ้ายหรือไปขวามันที่พวกบานนี่
ขวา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  เดี๋ยวขวาครับ
มาสั่นมาขวามาสั่นมา ขับรถบบึง
ไปขวานะ
ดูจากร่องรอยไปซ้ายนะ
ขวาขวาขวาผมเห็นเขาเลี้ยวอยู่
ดูจากรถคันนั้นตีไปเลี้ยว
โอ้ โหกัปตันจะสับขาหลอกเลย
วนกลับไปที่เดิม อย่าเดียวเกิน
อย่าขี่ไว้เลย
อย่าไว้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 
เงินปิวอีเลยเลย เงินแล้ว ลุงพันธุ์เปล่า นู่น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 
เอาลูกเอาลูกลงไป
คนใหญ่ไอ้นี่แม่
ลูกลงมา
บอลเรื่องเลยว่าขับรถ
พันปลิวครับ เอฟ ซี
ก็เต้นรถแห่นะ
ไหวไหมล่ะ
ไหว
ดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
วันนั้นอยู่นาพ่อใหญ่นิ่มก็ จัดเต็มอยู่
เต้นไม่เป็น
ดูครับนู่นนี่เริ่มโยกแล้วนะครับ
โอ้เต็มเต็มเต็ม
เขาจะเอาลงมาแล้ว
เต็มต้นเลยมะพร้าว
มะพร้าว
เฮ้เฮ้เฮ้
ผู้ส่วนไง
แอดมินเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วเมื่อเสียงดนตรีขึ้น
อ๋อโยกหน่อยอ้อ
ยังซ้ายหลักฐานซ้าย
อ้อโยกจังหน่อยนะ แอดแนนก็โยกแล้วนะครับเริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับหัวแล้วนะครับ
อยากจะแฟนเป็นนกอินทรีโชคดีไม่เป็นของเราอยากจะแฟนเป็นไดโนเสาร์ข้ามนกเหยี่ยว
โอ้รถแห่ดังมากครับ เฮ้เฮ้ อยากเห็นก้าวเต้นว่ะ
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันผู้สัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องต่างจะมองตา กัน นั่งมองมองลำ ดาวทั่วสนาม กัน คิดถึงพี่ทุกวัน เมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับภรรยาลูก น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก พี่รักก็กลัวความน้อยใจ พี่สัญญาลงไป ไม่แน่ ร้ายกว่านี้น้อง คนได้บ่นิ่มน้องโอ้
โนโยกโน
เสียงเงินดงเสียงเงินดงถ้าลงฟ้าฝนมาพออีพีกับสมนี้ทวีมันห่อเห็นเจ้าแห่งกลมตัดผ้าห่มเพลงพีไม่เมียแค่มันเกิดรถไฟมาส่งแคมปะนึงหัวก้อยหัวเหิมที่ไม่เพิ่มเติมในความโส งานดอกไฟมึงเลยเห็นเขา